สามสาเหตุทำไมกัวซาหลังหูถึงช่วยให้บรรเทาอาการวิงเวียนศีรษะบ้านหมุนได้ ข้อที่หนึ่งบริเวณหลังหูเนี่ยเป็นจุดไหลผ่านที่เลือดขึ้นไปไหลเวียนเลี้ยงสมอง ถ้าเลือดไหลเวียนไม่ดีจะส่งผลให้สมองของเราเนี่ยมึนงง แล้วก็เกิดอาการบ้านหมุนได้ค่ะ เพียงแค่ใช้กัวซาสะกิดเบาๆ ก็จะทำให้เลือดเนี่ยไหลเวียนได้ดีขึ้น สอง เลยนะคะ เกิดจากการนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอ การกัวซาบริเวณหลังหูเบาๆเนี่ยก็จะเป็นการผ่อนคลายทำให้นอนหลับได้ลึกได้ง่ายมากขึ้น และข้อที่สาม เกิดจากการที่น้ำเหลืองคั่งจุดบริเวณหลังหูนะคะ จะเป็นจุดการไหลเวียนของน้ำเหลือง เราสามารถที่ลองจับได้ บางคนจะเข้าใจว่ามันเป็นกระดูกเนาะ แต่พอถ้าเรากัวซาไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะ ตรงส่วนเนี้ยมันจะยุบไปเลย นั่นหมายถึงน้ำเหลืองเนี่ยที่มันอุดตัน เวลาที่มันอุดตันจริงๆ มันจะส่งผลให้หน้าของเราเนี่ยบวม เพราะฉะนั้นนี่แหละค่ะ สามเหตุผลหลักๆที่กัวซาหลังหู หรือท่านไหนนะคะที่มีอาการบ้านหมุนจากหูชั้นใน หรือมีอาการทรงตัวแบบผิดปกติ แนะนำให้ไปพบแพทย์ดีกว่านะคะ เทคนิคดีๆแบบนี้ที่ธัญนีของเราอัปเดตหลักสูตรการสอนกัวซาใหม่ทั้งหมด มือใหม่หัดเริ่มต้นในการกัวซา ก็สามารถทำได้เห็นผลลัพธ์ได้จริงอย่างรวดเร็ว เรียนจบไปแล้วได้ใบรับรองนวดเพื่อความงาม หกสิบ ชั่วโมง สามารถรับนวดแบบถูกต้องตามกฎหมายได้ โปรโมชั่นพิเศษสุดๆเลย จากปกติราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท พิเศษสุดๆเหลือเพียง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท จำกัดสิทธิ์เพียงแค่ ยี่สิบ สิทธิ์เท่านั้น รีบสมัครด่วนนะคะ แล้วมาเจอกันที่ธัญนีค่ะ